นายูเ huh, อียสุดเอียสุดมูดี้ตัวนี้สับแก่แล้วยูรึไอ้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 ว้าวบูม่ามาด่านเด็กก็มาดีปูนปูดามูดี้แก่เลยจิ๊บบ๊อบปูดามูดี้แก่เลยชามาปูดามูดี้แก่เลยจิ๊บบ๊อบปูดามูดี้